สวัสดีนะทุกคน วันนี้ก็ คลิปที่สาม แต่ว่า วันนี้ฉันจะไม่ได้มาเล่น obby ให้ดูนะ แต่ว่าคอมเมนต์นี้ก็จะมาเล่นให้ดูนั่น นี่คือของรางวัลของแบบ แบบนี้นะทุกคน ฉันจะพาไปดูตรง อันนี้แล้วกันถ้าใครไม่เคยเล่น ตรงนี้เราก็จะต้องเล่น obby ก่อนนะ นี่คือ มันเออ อะไรเอ่ย อืม wall jump ไหม wall jump แล้วก็ นี่เราก็จะเออ กดไม่ทัน นี่ก็คือเราจะ เราจะต้อง เออไอ้นี่ วอเออ อืม เป็นแบบนี้แล้วที เราจะต้อง wall jump แล้วก็ พอแล้วก็มาตรงนี้ ก็ขึ้นบันไดไป ก็กดรับ คราวนี้ก็มาดู ของฝั่งคอยฟรี ก็เราก็จะต้องมาตรงนี้ อะเดี๋ยวจะเล่นให้ดู เราต้องมาแบบนี้ แล้วเราก็มา แต่ถ้าใครอยากไปไวๆหน่อย ก็ใช้พรมเอา นะ นี่ แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่ากวางมันจะตามเรามาไหม มันจะไม่ตามนะ ก็คือ มันจะ ตามเฉพาะคนที่อยู่ข้างใน เริ่มรู้สึกไม่ดีมันจะตกยังไงก็ไม่รู้ นี่นะ นี่จะมาเล่นให้ดูมันก็เล่นแบบนี้ เออฮะใช่ฉันไม่ชอบตรงนี้ ว้าว อืม ไม่เป็นไรใช้ ของ ของตรงนั้นก็จะเป็น เออ ประมาณ ตัง มีตังแปดสิบบาทเฮ้ยแปดร้อยบาท แล้วก็ คอยอันนี้นะ เป็นคอยที่แบบว่าฉันชอบมาก ก็มันก็เป็นเดียวกับอันนี้แหละ คอยอันตรา อะไรก็ไม่รู้ คือฉันจะใช้อันนี้ในการ กระโดด นี้ ฉันจะไปกระโดดขึ้นสูงข้างบนขวางทาง เราไม่สามารถเล่นกวางได้นะทุกคน เอ๊ะ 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 โอ้โห เราขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า ฉันไม่รู้นะว่าฉันอาจจะพูดผิดผิดไป ผิดหรือเปล่า เพราะว่า ฉันก็พูดไม่ค่อยเก่งแล้ว ปกติก็จะอยู่แบบเงียบๆ ไม่ทำอะไรมาก นี่ ทน ไม่ตก ส่วนอันนี้ไม่ต้องไปสนใจ นี่เราได้แล้ว นี่ก็จะเป็นมือตบอันนี้นะ นี่ มือตบ ตบแรงด้วย แล้วเราก็มาเอากัน มือไฟเหรอ อ๋อมือไฟ ตบปล่อย ฮะ ฮะ มันคืออะไรอ่ะ ฮะ มันคืออะไรอะทุกคน เมื่อกี้คืออะไรอะ เดี๋ยวจะมาเล่นอันนี้ดีกว่า ไหนๆก็มาดู ฉันเล่นอันนี้แล้ว ก็เราจะมาเล่นอันนี้ เพราะว่านั้นมันนาน คลิปนี้ฉันก็จะอัดแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องระวังตกกันด้วย นี่เสร็จแล้ว ฉันจะพาไปเล่น obby อย่างอื่น จะได้ไม่ต้องเบื่อกับหมีเจ้ากวางนะ หอคอยเกมกุ้งนี้เลย ฉันจะไม่ใช้ทางโกงตรงนู้นนะ ฉันจะไม่ใช้ เอื้อ อือ อืม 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 หวังว่าเขาน่าจะรู้เทคนิคนี้นะ แล้ววันนี้ล่ะ เฮ้เฮ้ นี่ ตรงนี้เหยียบได้ ตรงนี้แล้วตรงนี้ไม่ ตรงนี้เหยียบไม่ได้ ฮ่าฮ่า ตรงนี้ก็เหยียบได้ แต่ว่า ถ้าเล่น obby พวกนี้กวางมันก็จะไม่มาเหมือนกันนะ แต่ถ้ากวางมาก็อาจจะเป็นบั๊ก ปกติมันก็จะไม่มีกวางมา นี่คือไม่มีใครมาเล่นกับฉันเลย แต่ว่า ถ้าคนไหนอยากพาฉันไปเล่นแมปอะไรก็ แอดได้ ฉัน ชื่อ S O N G สี่สี่สองสองหกศูนย์นะ ถ้าใครจะแอดก็แอดได้ เดี๋ยวคลิปนี้ฉันจะเล่นประมาณ สิบนาที เออ อืม ไม่เป็นไรทุกคน เรามีอันนี้ เราก็รอด อันนี้อีกแล้วฉันไม่ชอบเลย อย่างน้อยก็ผ่านมาได้แล้วนะ มีคนมาเขาใช้พรม เออ ไม่เป็นไร ก็ใช้พรมนะ เราก็ใช้พรมแล้วเราก็จะ นี่เขา ฉันก็จะเออ หวังว่าอันนี้จะไม่ใช่ ไม่ตบหรอกเพื่อน อืม ฉันไม่ตบ ฉันไม่ตบไปเลย ความเป็นจริงก็แค่จะแกล้งหลอกเพื่อนเฉยๆนะ ให้เพื่อนกลัว ไม่ได้จะตบ <laughs> เวลาไม่แกล้งหรอก ต่อไปก็ฉันก็จะบินไปฝั่งนี้ เออ เร็วไปเหรอ ไม่เป็นไร ยืนรอเลย เฮ้ย อ้าว นี่ ตรงนี้ จะบอกเลยว่าอันนี้มันดีมาก เพื่อ เดี๋ยววันนี้ฉันจะบอกนะทุกคน ฉันจะ อืม ไปก่อน อันนี้หมดแล้ว ตอนนี้เราเสร็จแล้ว บ๊ายบาย ติดตามกันเยอะๆนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วย